และนี่วิวสวยมาก Welcome to the Cheetah Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับแพรนะคะ แล้ววันนี้แพรก็จะมาทำ One Day Vlog with me ในบ้านต้นไม้นะคะ เย้ตบมือ ในบ้าน The Little Tree House by เขาใหญ่วัลลี่นะคะ แล้วเดี๋ยวแพรจะขึ้นรูปตรงนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าแพรทำอะไรบ้างในบ้านต้นไม้ ไปดูกันเลย วันนี้สิ่งแรกที่แพรต้องทำนะคะ คือต้องเรียนออนไลน์ก่อน แต่ว่าหลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแพรก็จะพาทุกคนไปทัวร์บ้านต้นไม้นะคะ ว่าในบ้านต้นไม้มีอะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรได้บ้างคะ
That means it won't take long for the number of nuclei of the original isotope to halve. Now, there is another definition for half-life, which I'm showing you here. The half-life is also
วันนี้แพรก็ finish online learning แล้วนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนออกไปดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงนะคะ แล้ววิวบนบ้านต้นไม้เนี่ยมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะไปดูกันเลยค่ะ ไป
Tired of the way that you feel. Is it real? Tired of the way that you feel. Is it real?
It's the lullaby straight till the morning. Oh, how we keep it going. This love is only moments, girl. And you know I'm carrying the world. So just fuck me like the sad boy. Save me from all of the pain and the drama. I'm playing whisper down the lane with my problems. Hope it's somebody gonna solve them. And so I lose myself in labor. No time to cry when the day's filled. But when the lights turn low and there's no one here, can I shed a tear? Can you lullaby me?
Haven't been myself for the longest time. Can't blame my health, just feel like I'll be better off somewhere else, somewhere I can hide away and never be found.
I hate to dwell in all this complication. I know I will find my way out soon, but I don't want to burden you till I feel right as rain, right as rain. But just know you keep my heart, keep my heart, keep my heart beating. You give me more, give me.
ทุกคนแล้วตรงนี้ก็คือที่ปลูกผักนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มปลูกสักที แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะปลูกค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนหินอีกอันหนึ่งนะคะ ก็มาถ่ายรูปได้ ที่นี่เราปล่อยไก่ออกมานะคะ นี่ลูกไก่เต็มไปหมดเลย แล้วก็นี่ไก่ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีอีก2ตัวนะคะ มันเป็นเหมือน Japanese Chicken เป็นเหมือนไก่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ดู แล้วมันกำลังออกไข่อยู่ ไข่2ฟอง แต่มันเล็กมาก นี่นะคะไก่ มาให้อาหารไก่ <laughs> เย้ จับตัวใหญ่มันจะจิกไหมเนี่ย มันจะเข้าไปเลยตรง นุ่มมาก นี่
A few moments later.
และสิ่งสุดท้ายที่แพรจะทำในวันนี้นะคะ คือไปแช่อ่างจากุซี่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ แพรจะเปลี่ยนชุดกันนะคะ ตอนนี้แพรก็จะลงอ่างจากุซี่แล้วนะคะ และนี่วิวสวยมาก ลงกันเลย น้ำเย็นมาก เราก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็ดูวิว และนี่ก็คือ the end of this vlog นะคะ vlog ในบ้านต้นไม้ The Little Tree House by เขาใหญ่วัลเล่นะคะ แล้วก็ ฝากติดตามแพรกับของขวัญไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก subscribe ช่อง The Cheetahs ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย
Tired of the way that you feel. Is it real?